Say hi สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับคอลลาเจนนะคะคอลลาเจน วีว่าคอลลาเจนไทยแลนด์นะคะ ตัวนี้นำเข้าจากเกาหลีนะ เป็นคอลลาเจนแท้ คอลลาเจน pure ๆนะคะ ซึ่งทานแล้วเนี่ยทำให้สุขภาพของเราดีมากๆเลยนะคะ เขาจะบำรุงไปในเรื่องของ ผิวนะคะ ผิวเรียบเนียน แล้วก็ข้อต่อกระดูกนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะมากๆนะคะ กลายเป็นส่วนหนึ่งของแปมไปแล้วนะคะ 1 กล่อง 290 บาทนะ ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะ 4 แถม 1 นะ 4 แถม 1 นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ inbox ทักมาสอบถามได้นะคะ ดูสีแพ็กเกจใหม่นะ เลิศมากๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นซองเหมือนเดิมนะคะ ทานได้ 1 ซอง ทานได้ 2 อาทิตย์นะคะ ข้างนอกก็จะเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็จะมีซีลให้เรียบร้อยนะคะ นี่ไงแพ็กเกจ สวยหรูดูดีนะคะ ราคาก็น่ารักทานแล้วก็สุขภาพดี ถ้าใครสนใจอยากจะขายหรือว่าอยากจะซื้อก็ inbox ทักมานะคะ ทักหาพี่แปมเลยนะคะ ไปแล้ว